อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ฮัลโหล test เสียงที่ได้ยินอยู่ตรงนี้น่าจะได้ยินชัดเจนกันทุกคนนะครับ test แล้วเรียบร้อย โอเค อ่า สวัสดีนักเรียนโรงเรียนโรงเรียนบ้านแม่ขปูทุกคนนะครับ ที่เข้ามาศึกษา นะครับ วิทยาการคำนวณนะครับ ในการเรียนรู้ชั้นม สอง นะครับ เป็นห้องเรียนออนไลน์ของเรานะครับ ก็ต้องบอกนักเรียนก่อนว่านักเรียนหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับมันเท่าไหร่ในการเรียนออนไลน์ กับการเรียนที่ห้องเรียน เนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าตอนนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการ แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย มันมีผลต่อการดำรงชีวิตของพวกเราพอสมควร ถ้าหากว่าโรงเรียนจำเป็นจะต้องเปิดเปิดปิดปิดแบบนี้ต่อไป นักเรียนอย่าลืมว่า ในนักเรียนไม่สามารถฉีดวัคซีนได้แม้แต่คนเดียว เพราะว่าวัคซีนนั้นไม่สามารถฉีดต่ำกว่าอายุ สิบแปด ได้ ด้วยเหตุนี้เองโอกาสที่เด็กนักเรียนเองทุกคนจะมีโอกาสติดเชื้อไวรัสโควิดเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับ ด้วยเหตุนี้เองถ้าหากว่าในประเทศไทยยังไม่สามารถที่จะป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ย โอกาสที่จะมีการแพร่ระบาด ก็มีค่อนข้างสูงนะครับ แต่ช่วงนี้รัฐบาลกำลังจะหาวิธีการป้องกันแล้วก็ ดำเนินการนะครับ ปรับปรุงอยู่นะครับ ในเกี่ยวกับ โรคระบาดโควิด แต่กว่าจะถึงวันนั้นเราก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การเรียนการสอนของเราไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะการเรียนรู้ผ่านออนไลน์ อ่า ซึ่งวันนี้อยากจะบอกเลยว่าเป็นวันแรกที่ เราจะเริ่มเรียนออนไลน์นะครับ ใน Google Classroom ของเรา เนาะ ซึ่งครูจะพยายามอธิบายให้นักเรียนค่อยๆเข้าใจกับ หลักการทางวิชาการ ซึ่งเป็นแนวคิดทางวิทยาการคำนวณ ถ้าถามว่ายากไหม ในคำศัพท์ของมันก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ นักเรียนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจคำนี้ ความหมายตรงนี้ แต่ครูจะพยายามที่จะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจได้ว่า ความหมาย ของแนวคิดแต่ละแนวคิดเนี่ยมันคืออะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้นักเรียนน่าจะมีแบบฝึกหัดในมือกันแล้วทุกคนนะครับ ซึ่งเมื่อเราเรียนรู้เสร็จแล้วเราก็จะไปทำการอ่าทำการในแบบฝึกหัดนะครับ ในการตอบคำถามนะครับอ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงแนวคิดเชิงคำนวณ แนวคิดเชิงคำนวณคืออะไรนะครับ เราต้องยอมรับว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับคนเราทุกคนนั้นก็คือความคิดนะครับ ตอนนี้หลายๆที่นะครับ หลายๆประเทศพยายามเน้นให้ประชากรของตัวเองเนี่ยมีความคิดนะครับ โดยมีรูปแบบการคิดแบบต่างๆมากมายไปหมดเลยนะครับ ซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการของเราเองก็เหมือนกันต้องการที่จะพัฒนาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับความคิดของนักเรียนนะครับ ให้มีความคิดที่อาจะเรียกว่าไงดี เป็นความคิดที่เชิงบวก เชิงสร้างสรรค์มากขึ้น แต่ว่าเมื่อมาเจอแนวคิดเชิงคำนวณ ซึ่งเกี่ยวกับวิทยาการคำนวณเนี่ย มันก็น่าสนใจเลยทีเดียว เรามาดูนะครับ จุดประสงค์ของบทเรียนในวันนี้ว่ามีอะไรบ้าง จุดประสงค์แรกก็คือนักเรียนสามารถอธิบายนะครับ กระบวนการคิดตามแนวคิดเชิงคำนวณได้ นักเรียนสามารถออกแบบอัลกอริทึมเพื่อการแก้ปัญหาโดยใช้แนวคิดเชิงคำนวณได้ นักเรียนจะเห็นได้เลยว่ามันมีคำศัพท์ที่เราไม่ค่อยเข้าใจหรือไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่ คือคำว่าเชิงคำนวณกับอัลกอริทึมนะครับ เชิงคำนวณมันเป็นคำศัพท์ที่แปลมานะครับ เป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือมีการคำนวณนะครับในทางพืชคณิตก็ดีหรือว่ามีการคำนวณทางคอมพิวเตอร์ก็ดี เราจึงจะใช้ว่าแนวคิดเชิงคำนวณ ซึ่งเป็นแนวคิดเชิงคำนวณทางวิทยาศาสตร์ ด้วยเหตุนี้เองวิชาวิทยาการคำนวณเนี่ยเลยแยกปลีกย่อยออกมา และมาอยู่รวมกับวิชาวิทยาศาสตร์ เพราะว่าเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องผนวกกับวิชาวิทยาศาสตร์ ในขณะเดียวกันก็มีศัพท์ที่นักเรียนอาจจะเข้าใจยากนิดนึงคือคำว่าอัลกอริทึม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าทั้งสองคำนี้ทั้งแนวคิดเชิงคำนวณกับการออกแบบอัลกอริทึมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะเรามาดูนะครับ อย่างแรกเลย แนวคิดเชิงคำนวณนะครับ เรามาดูนะครับจุดเด่นเลยหรือความหมายของแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยเขาสรุปมาสั้นๆว่า คือกระบวนการวิเคราะห์ปัญหา เพื่อให้ได้แนวทางการหาคำตอบอย่างเป็นขั้นตอน มันเป็นจุดเด่นเลยของคำว่าแนวคิดเชิงคำนวณ มันเด่นยังไงดูนะครับนี่อ่ะอันนี้คือแนวคิดที่หนึ่งนะครับ คือแนวคิดเชิงคำนวณคืออะไร เน็ตก็ช้านิดหน่อยนะ ดีเลย์เลย อ่ะ ก็คือกระบวนการวิเคราะห์ปัญหา นะครับ วิเคราะห์ปัญหา เมื่อมันมีปัญหา คำว่าปัญหานี่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเรื่องร้ายๆนะครับ หรือว่าเหตุการณ์ร้ายๆ ปัญหาตรงนี้มันเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว เช่นตื่นมาเช้านี้จะกินอะไร ไอ้พวกนี้ก็เป็นปัญหาละ เห็นไหม จะเดินทางไปโรงเรียนด้วยวิธีอะไร พวกนี้ก็เป็นปัญหาแล้ว เห็นไหม เรียนวิชานี้เรียนวิชานี้ได้อะไร มันก็คือปัญหา กินข้าวกับอะไรนะครับ พวกนี้ถือว่าเป็นปัญหา ซึ่งเราสามารถที่จะวิเคราะห์ปัญหาพวกนี้เนี่ย เพื่อให้ได้แนวทาง นี่ แนวทางก็คือวิธีการครับ วิธีการหาคำตอบอย่างเป็นขั้นตอน ถ้านักเรียนสามารถที่จะวิเคราะห์ปัญหาแล้วหาคำตอบได้อย่างเป็นขั้นตอน แสดงว่านักเรียนมีแนวคิดเชิงคำนวณแหละ ครับ อ่า มาดูประเด็นต่อไป มาดูนะครับ แนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็นสี่ สี่กระบวนการขั้นตอนนะครับ ในการช่วยหาคำตอบ นะครับ ได้แก่ หนึ่ง ก็คือ การแยกส่วนประกอบ นะครับ และการย่อยปัญหาเนี่ย คือแยกออกมาก่อน ปัญหาบางทีมันอยู่รวมกันเป็นก้อน บางทีเราต้องจับมันแยกออกมาก่อน เอามาวางจัดลำดับไว้เป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ หลังจากนั้นก็หารูปแบบวิธีการว่า จะใช้วิธีการอะไรเข้ามาในการแก้ปัญหานะครับ ส่วนการคิดเชิงนามธรรมตรงนี้ก็จะพูดถึงภาพรวมของมันนะครับ ในการแก้ปัญหา และสุดท้ายก็คือการออกแบบขั้นตอน วิธีการ ซึ่งเราเรียกว่า อัลกอริทึมนั่นเอง นะครับ เรามาดูขั้นตอนนะครับ การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย นะครับ แนวคิดนี้วิธีการนี้นะครับ เราจะ ทำอย่างไรนะครับ แน่นอนเลยทีเดียวเมื่อมีปัญหาใหญ่ เราจะจำเป็นอย่างมาก เราจะต้องทำไมครับ แยกมันย่อยออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำมาแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการคิด วิเคราะห์ของเรานะครับ อ่า อย่างยกตัวอย่างนะครับ ในภาพมีบ้านกี่หลัง ทีแรกเลยทีเดียว เราเห็นอยู่นะครับ เราเห็นว่ามันมีบ้านอยู่ในตารางนี้อยู่แล้ว แต่เมื่อเราแยกย่อยออกมาแล้ว เราจะต้องคิดว่าในภาพนี้มันมีบ้านอยู่กี่หลัง นะครับ ขั้นตอนวาดบ้านหลังที่หนึ่งเนี่ย เขามีวิธีการอย่างไร ขั้นตอนการวาดบ้านหลังที่สองเนี่ย เขามีวิธีการอย่างไร แล้วก็ขั้นตอนวาดบ้านหลังที่สามเนี่ยมีกระบวนการวาดอย่างไร เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราแยกปัญหาย่อยออกมาจะทำให้เราเห็นมุมมองและวิธีการที่น่าสนใจ เห็นไหมครับ สังเกตไหมว่าบ้านหลังที่หนึ่งก็แตกต่างจากบ้านหลังที่สอง บ้านหลังที่สองก็แตกต่างจากบ้านหลังที่สาม ในขณะเดียวกันเมื่อเรามองไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นถึงความแตกต่างทั้งสี ทั้งขนาด ทั้งรูปร่าง เห็นไหมครับ จากปัญหาก้อนเดียว เมื่อเราแยกออกมาแล้วเราก็จะมีสามารถที่จะเริ่มคิดได้แล้วว่า เอ๊ะ หลังที่หนึ่งเนี่ยมันวาดอย่างไร หลังที่สองวาดอย่างไรครับ หลังจากนั้นเมื่อเราแยกย่อยปัญหาออกมาแล้ว เราก็จะต้องทำการพิจารณารูปแบบนะครับ พิจารณารูปแบบคืออะไร คือการนำแต่บ้านแต่ละหลังเนี่ยซึ่งมันเป็นปัญหา จากที่เราแยกออกมาเป็นย่อยแล้วเนี่ย เราก็มาพิจารณารูปแบบ พิจารณาอย่างไร ก็คือการวิเคราะห์หาความเหมือนหรือคล้ายคลึงกันระหว่างปัญหาย่อย แน่นอนว่าบ้านสามหลังเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันก็คือมันเป็นบ้าน แต่เราจะมาพิจารณารูปแบบกันนะครับว่า หนึ่ง ตัวบ้านสีอะไร สีเหลือง สีแดง สีเขียวนะครับ ขนาดของตัวบ้านเนี่ยมันมีประมาณกี่ช่องนะ ตำแหน่งนะครับ มุมของมันอยู่ตรงไหนนะครับ ในตาราง สี่ก็คืออะไรครับ หลังคาบ้านสีอะไร เห็นไหม เราก็จะมองเห็นถึงปัญหาที่ หนึ่ง สอง สาม เมื่อเราแยกออกมาแล้ว เราก็จะจำเป็นจะต้องทำไมครับ พิจารณารูปแบบออกมานะครับ เมื่อเราพิจารณารูปแบบเราก็จะสามารถอธิบายได้ว่านะครับ ในภาพบ้านมีกี่หลัง แน่นอนเลยทีเดียว เราก็ตอบได้ทันทีว่ามีสามหลัง แล้วก็มีคำถามว่าถ้าขั้นตอนวาดบ้านหลังที่หนึ่งเนี่ยวาดอย่างไรนะครับ ก็คือบ้านหลังแรกวาดตัวบ้านเป็นรูปสี่เหลี่ยม เห็นไหมเหลืองสีเหลืองนะครับ ขนาดด้านละหนึ่งร้อยหน่วย เห็นไหม เราก็จะได้วิธีการซึ่งมันการพิจารณารูปแบบออกมานะครับ ตั้งอยู่ตำแหน่งมุมล่างซ้ายพิกัด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ และด้านบนสี่เหลี่ยมวาดหลังคาเป็นรูปสามเหลี่ยม นี่ ด้านเทานะครับ สีม่วงขนาดด้านละหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้คือขั้นตอนวาดบ้านหลังที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนวาดบ้านหลังที่สองอย่างไร บ้านหลังที่สองวาดตัวบ้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีแดง ขนาดด้านละห้าสิบหน่วย อ่า เห็นไหม นี่คือด้านห้าสิบหน่วยนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งมุมล่างซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็คือพิกัดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ กับ เก้าสิบ นี่คือพิกัดของมัน และด้านบนสี่เหลี่ยมวาดหลังคาเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าสีเทาขนาดด้านละ ห้าสิบ นะครับ อ่า หลายคนคงงง เอ๊ะ มันได้ ห้าสิบ ได้อย่างไร อย่าลืมนะครับว่าช่องนี้ถ้าเรากำหนดให้มันกว้างเท่ากับ ยี่สิบ นะ กว้างเท่ากับ ยี่สิบ มันก็คือ สอง ช่องครึ่ง สอง ช่องครึ่งก็คือ ยี่สิบ นะครับ บวกกันแล้วได้เท่ากับ ห้าสิบ นะครับ นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ครึ่งหนึ่งของ ยี่สิบ ก็คือ สิบ นะครับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบ เท่ากับ สี่สิบ บวก สิบ ก็คือเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ อ่ะ เรามาดูขั้นตอนวาดบ้านหลังที่สามนะครับ บ้านหลังที่สาม วาดบ้านเป็นตัวรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเขียวขนาดด้านละ แปดสิบ หน่วย อ่ะ ทำไมได้ แปดสิบ หน่วย ดูนะครับ ตรงนี้ ช่องละ ยี่สิบ ก็คือ หกสิบ หกสิบ นี่ครึ่งหนึ่ง เจ็ดสิบ นี่ครึ่งหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ครับ แปดสิบ เห็นไหม ตั้งอยู่ตำแหน่งมุมซ้ายอยู่ที่พิกัด สองร้อย และ หนึ่ง และ สิบ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ นะครับ และด้านบนสี่เหลี่ยมวาดหลังคาเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเทาเทาสีฟ้า ขนาดด้านละ แปดสิบ หน่วย เห็นไหม นี่ เห็นไหมครับ นี่คือการพิจารณารูปแบบ ซึ่งมันมีความละเอียดนะครับ นักเรียนจะจำเป็นอย่างมากเลย เวลานักเรียนจะคิดอะไร มองอะไรนะครับ นักเรียนจะต้องมองให้ลึก อย่ามองแค่ว่ามีบ้านสามหลังตั้งอยู่มุมซ้าย อยู่กึ่งกลาง อยู่มุมขวา ลักษณะแบบนี้ในทางวิทยาศาสตร์ไม่ใช่นะครับ วิทยาศาสตร์จะต้องพิสูจน์ได้ วิทยาศาสตร์จำเป็นจะต้องมีหลักการ หลักเกณฑ์ และเหตุผล เราจะเห็นได้ว่าบ้านทั้งสามหลังมันมีหลักการ หลักเกณฑ์ และเหตุผล ทั้งสี ทั้งขนาด ทั้งพิกัด นะครับ นี่คือการพิจารณารูปแบบนะครับ อ่า การคิดเชิงนามธรรมนะครับ ในขั้นตอนที่สามเนี่ย การคิดเชิงนามธรรมหรือ abstraction เนี่ย คือการแยกรายละเอียดที่จำเป็นและไม่จำเป็นออกจากกัน อ่า มันเป็นการมองเชิงนามธรรมเนี่ย ภาษาไทยมันแปล มันอาจจะเข้าใจยากจริงๆนะ แต่คำว่านามธรรมมันหมายถึงภาพรวม มันเป็นการมองแบบภาพรวมที่ไม่ต้องลึกอะไรมากมาย แต่ว่ามันจะสามารถทำให้เรา อ่า บริบทหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนง่ายขึ้นนะครับ เอาดูตัวอย่างนะครับ เช่น ถ้าเป็นการคิดเชิงนามธรรมเนี่ย เราจะต้องคิดแบบไหน ก็คือเมื่อมีปัญหาคือว่าให้อธิบายปัญหาแบบซ่อนรายละเอียดได้ดังนี้ บ้านหลังแรกมีขนาด หนึ่งร้อย หน่วย ตัวบ้านสีเหลืองและหลังคาสีม่วง ตั้งอยู่ที่ตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อธิบายปัญหาแบบซ่อนรายละเอียดได้ดังนี้ บ้านหลังที่สองมีขนาด ห้าสิบ หน่วย ตัวบ้านสีแดงและหลังคาสีเทา ตั้งอยู่ที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เก้าสิบ แล้วก็ หลังที่สามนะครับ อธิบายปัญหาแบบซ่อนรายละเอียดได้ดังนี้ คือบ้านหลังที่สามมีขนาด แปดสิบ หน่วย ตัวบ้านสีเขียวและหลังคาสีฟ้า ตั้งอยู่ที่ตำแหน่ง สองร้อย นะครับ อ่า ลักษณะแบบนี้คือการคิดเชิงนามธรรม คือการคิดแบบเชิงแบบภาพรวมนะครับ ส่วนถ้าเป็นอัลกอริทึมนะครับ อัลกอริทึมคือออกแบบขั้นตอนให้บุคคลหรือคอมพิวเตอร์ปฏิบัติตามเพื่อแก้ปัญหาได้นะครับ อัลกอริทึมคือการออกแบบขั้นตอนนะครับ ให้คนเนี่ยหรือคอมเนี่ยปฏิบัติได้เพื่อแก้ปัญหาได้นะครับ เช่น ขั้นตอนหลักหนึ่งวาดรูปบ้านขนาด หนึ่งร้อย หน่วยที่ตำแหน่ง ศูนย์ ศูนย์ อย่างไรนะครับ สอง วาดรูปแบบบ้านขนาด ห้าสิบ หน่วยที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เก้าสิบ อย่างไร สาม วาดรูปแบบบ้านขนาด แปดสิบ หน่วยที่ตำแหน่ง สองร้อยสิบ อย่างไรนะครับ อ่า ขั้นตอนนะครับเป็นอย่างไรนะครับ อ่า ขั้นตอนก็คือการวาดรูปบ้านขนาด S หน่วยที่ตำแหน่ง x y นะครับ มันเป็นคำสั่งที่เราสามารถที่จะสั่งให้คอมพิวเตอร์เนี่ยใช้คำสั่งโดยใช้โปรแกรมโลโก้นะครับ ให้มันเขียนออกมานะครับได้นะครับ แบบนี้คืออัลกอริทึมก็สามารถที่จะให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถแก้ปัญหาหรือว่าวาดรูปให้กับเราได้อ่ากรณีศึกษาการใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาบางปัญหาอาจไม่ได้ใช้ครบทุกองค์ประกอบสี่ส่วน ขึ้นอยู่กับลักษณะของปัญหา แต่ทุกปัญหาจะได้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหาที่ถูกต้องรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ การใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาเนี่ยแน่นอนเลยทีเดียวมันบางทีก็อาจจะไม่ต้องใช้ขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องครบนะครับอ่าเรามาดูกันจริงไหม เช่นกรณีศึกษานะครับ สอนน้องจัดหนังสือนะ ถ้าหนังสือมันเป็นกองแบบนี้ เราจะสามารถเอานะครับ ความคิดเชิงคำนวณเนี่ย แนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยมาแก้ปัญหาอย่างไร อ่า แน่นอนเลยทีเดียว หนึ่ง การแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยนะครับ หนังสือเล่มใดควรจัดเล่มแรก มันต้องเริ่มมีความคิดละ ในกองหนังสือ หนังสือเล่มใดควรจัดวางที่สอง ในกองหนังสือ หนังสือเล่มใดควรจัดวางที่สาม ถ้านักเรียนเคยจัดหนังสือนักเรียนจะรู้เลยว่า ซ้ายสุดเอาหนังสืออะไรวางนะครับ เล่มใหญ่วางตรงไหน เล่มเล็กวางตรงไหน วางลำดับอย่างไรนะครับ พวกนี้ถือนับว่าเป็นการแบ่งปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อย อย่างที่สองก็คือการพิจารณารูปแบบ เราก็จะต้องมาคิดว่าหนังสือเล่มใดควรจัดเล่มแรกนะครับ เช่นคำตอบคือหนังสือเล่มที่สูงสุด ทำไมครับ เพื่อที่จะเอาเล่มใหญ่สุดเนี่ยวางเป็นหลักก่อน เห็นไหม ในกองหนังสือหนังสือเล่มใดควรจังหวัดจัดวางที่สอง ก็คือหนังสือที่สูงสุดในกอง หมายความว่าอะไรนะครับ เพื่อที่จะให้ทำไมครับ มันไม่ล้ม มันวางไว้เนี่ยนะครับ เล่มที่สูงที่สุดเนี่ยเอามาวางไว้ในกองหนังสือนะครับ มันก็จะไม่ล้ม มันก็จะดันกันนะ มันเป็นแนวคิดนะครับในการจัดวางหนังสือ ความสูงของหนังสือ ความคิดเชิงนามธรรม อย่างที่บอกว่าถ้าความคิดเชิงนามธรรมเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของภาพรวม มันไม่ได้ละเอียดปลีกย่อยเหมือนกับความคิดนะครับ อ่า แบบ แบบนี้ แบบปัญหาใหญ่เป็นปัญหาย่อยนะครับ มันจะต้องคิดเป็นนามธรรมว่า อ่ะ หาความสูงของหนังสือก่อน แล้วก็มาวางนะครับ แต่ถ้าอัลกอริทึมเนี่ย กรณีอัลกอริทึมจะต้องเขียนเป็นขั้นตอนที่สามารถทุกคนจะต้องมาอ่านรูปแบบวิธีการว่าจะต้องทำยังไง คือพูดง่ายๆเหมือน เหมือนคำสั่งเลยว่า อ่ะน้องหนึ่งนะ คุณน้องจะต้องทำอย่างไรนะครับ ขั้นตอนหลักทำขั้นตอนต่อไปนี้ ซ้ำจนกระทั่งไม่มีหนังสือเหลืออยู่ในกอง อันนี้เป็นวิธีการของคอมพิวเตอร์ เช่นหนึ่ง เลือกหนังสือที่มีความสูงมากที่สุดในกองนะ สอง นำหนังสือที่เหลือจากขั้นตอนที่หนึ่ง วางเรียงไว้บนโต๊ะ โดยจัดไว้ถัดไปจนหมดกอง อันนี้เป็นอัลกอริทึม ซึ่งเป็นขั้นตอนที่วางไว้ตามระบบของคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า ต่อไปนี้นะครับ นักเรียนก็เอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ เอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ แล้วเรามาช่วยกันทำนะครับ ว่านักเรียนจะทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาสรุปและทำความเข้าใจก่อนนะว่า วันนี้เราได้อะไร วันนี้คือเราได้อะไร คือแนวคิดเชิงคำนวณคืออะไร ลักษณะเด่นของมัน เมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่าลักษณะเด่นของแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยคืออะไรนะครับ แนวคิดเชิงคำนวณเป็นกระบวนการอะไร อ่า เป็นลำดับอะไร ช่วยแก้ปัญหาอะไรได้รวดเร็วมากขึ้น อ่า นี่คือลักษณะเด่นนะครับ ข้อที่สอง แนวคิดการแยกย่อยแตกต่างจากแนวคิดเชิงนามธรรมอย่างไร แนวคิดที่หนึ่ง แนวคิดเชิงนามธรรมเนี่ย มันเป็นการคิดแบบไหน ถ้าเทียบกับแนวคิดแยกย่อยนะครับ นักเรียนต้องสามารถอธิบายได้นะครับว่ามันแตกต่างอย่างไร แล้วก็อย่างที่สาม แนวคิดเชิงคำนวณสามารถนำไปใช้ในสถานการณ์ใดในชีวิตประจำวันของนักเรียนให้ยกตัวอย่างพร้อมอธิบายเหตุผลประกอบนะครับ อ่า สมมุติเลยนะ อย่างครูนี่ง่ายมาก อ่า สมมุติว่าถ้าครูจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของครูเนี่ย เช่นนะครับ เดี๋ยววาดรูปให้ดูก่อน สมมุติว่าครูไปนะครับ ที่บ้านของครูมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่ง อ่ะ ก็มีลูกอะโวคาโดนะครับ แบบนี้ นี่ ซึ่งมีความสูงพอสมควรไม่สามารถที่จะกระโดดเก็บได้นะครับ ครูก็จะยกตัวอย่างว่าครูจะทำยังไงนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ ว่าจะทำอย่างไรที่จะเก็บอะโวคาโดได้นะครับ สมมติว่าครูมีอาชีพเป็นนักเก็บนักเป็นชาวสวน ชาวสวนอะโวคาโดนะครับ แล้วต้องการที่จะเอาแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ยเอามาใช้นะครับ ถามว่าจะทำยังไงนะครับ ถึงจะเก็บอะโวคาโดเพื่อเอาไปจำหน่ายได้ เออ เราจะจะคิดอย่างไร จะออกแบบอย่างไรนะครับ วิธีการก็คือว่านักเรียนจะต้องคิดว่า ถ้าเป็นอาชีพชาวสวนเนี่ย เราจะเอาแนวคิดเชิงคำนวณมาใช้ในการทำงานอย่างไรนะครับ อย่างแรก ถ้าเป็นชาวสวน เราก็ต้องเริ่มหาปัญหาก่อน แยกย่อยออกมา ชาวสวนทำอะไรบ้างครับ ชาวสวนปลูก เก็บ แล้วก็ขาย เห็นไหมครับว่าตอนนี้ครูกำลังทำการแยกย่อย แยกย่อยออกมา ขาย ปลูก เก็บ ขาย อ่า ปลูก เราก็สามารถแยกย่อยออกไปได้อีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ เก็บ เก็บอย่างไร อ่า ขาย ขายอย่างไร เห็นไหมครับ เราต้องสามารถอธิบายได้ว่ามันนำไปใช้อย่างไร อ่า นะครับ เนี่ยคือพร้อมอธิบายเหตุผลประกอบได้ครับ และก็หน้าต่อไปนะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันจะมีข้อกอไก่จนถึงข้อ อ่า ตอเต่านะครับ ซึ่งจะเขาให้เลือกนะครับว่า ในองค์ประกอบแนวคิดเชิงคำนวณเนี่ย ซึ่งแบ่งออกมาเป็น สี่ ส่วนเนี่ยนะครับ ข้อไหนอยู่กับตรงไหนบ้างครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง การแยกย่อย อ่ะ ตรงนี้แยกย่อย อันแรกเลยแยกย่อย อันที่สองคือการหารูปแบบ อันที่สามคือนามธรรม แล้วก็อันที่สี่ก็อัลกอริทึม หรือการออกแบบขั้นตอนวิธีนะครับ เรามาดูนะครับว่าถ้าเป็นแนวคิดแยกย่อยเนี่ย นักเรียนก็มาแยกใส่นะครับว่าอะไรคือแยกย่อยบ้าง สมมุติว่าถ้าแยกย่อยมีข้อขอไข่สมมุตินะ นักเรียนก็ใส่ขอไข่ อันนี้คอควายนะ อ่ะ อันนี้งองูอะไรเงี้ย เอาแยกย่อยมาใส่ตรงนี้ให้หมดครับ ตั้งแต่กอไก่จนถึงตอเต่า โดยแยกออกมาเป็นสี่แนวคิดให้ได้ ถ้านักเรียนสามารถทำตรงนี้ได้ แสดงว่านักเรียนเริ่มมีความคิดแนวคิดเชิงคำนวณแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็อยากจะฝากบทเรียนแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าไม่ง่ายนะสำหรับนักเรียนนะครับ ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุยกันต่อนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ